สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ ตัว ASUS TUF นะครับ เอฟ เอ ห้าศูนย์หก นะครับ เอฟ เอ ห้าศูนย์หก อ่ะ นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า มาด้วยอาการร้อนระดับนะครับ ก็คือลูกค้าแจ้งมาร้อนระดับนะครับ แล้วก็ อ่าส่วนสิ่งที่ผมทำนะครับ แก้ไขเบื้องต้นคือด้วย อ่า ซิลิโคนตัวนี้ครับ ซิลิโคนของ เอ็ม เอ็กซ์ สี่ นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาติดร้านเป็นประจำนะครับ เพราะว่าใช้ในในงาน Mac ไอ MacBook ก็ใช้ได้ โน้ตบุ๊กก็ใส่ได้ แล้วก็โปรเจคเตอร์ก็ใส่ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะผมใช้ตัว เอ็ม เอ็กซ์ สี่ silicone เอ็ม เอ็กซ์ สี่ นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ กรัมนะครับ ตัวนี้หลอดเกือบพันนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา อ่า ซื้อตอนนั้น แปดร้อยห้าสิบ บาทนะตอนนี้ไม่รู้ว่าราคาโปรโมชั่นจะเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไออีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้ใส่ก็คืออ่าตัวนี้จะเป็นของ Thermal Pad นะครับ เป็น liquid นะครับ เป็นแบบเป็นเป็นครีมนะครับ ตัวนี้ผมจะเอาใส่ อ่า เป็นออกสีฟ้านะครับ ผมจะใส่ในส่วนของ วี แรม นะครับ ในส่วนของ วี แรม ของตัว อ่าการ์ดจอนะครับ พอผมจะใส่นะตอนตอนนี้ผมใส่ตัวนี้ไปแล้ว ก็ test อุณหภูมินะครับ เห็นไหม จะอยู่ใน rate rate นี้นะครับ แปดสิบหก นะ อุณหภูมิ แล้วก็ ตัว hotspot นี้อยู่ เก้าสิบสาม ตรงนี้น่าจะเป็นตัว วี แรม นะครับ ตัวของ อ่าความร้อนของแรมนะครับ temp เป็น temp นะครับ temp ของแรมก็ขึ้นองศาแบบนี้นะครับ ตอนนี้คือ ซี พี ยู ใช้งานเต็มเต็ม speed นะครับร้อย speed นะครับ แล้วก็ frame rate จะอยู่ จะอยู่ใน rate นี้ครับ frame rate อยู่ที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก นะจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าอุณหภูมิลดลง frame rate ก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ตัว run กราฟิกก็ยังนิ่งๆครับ กราฟสวยนะครับ run ไปเรื่อยๆเลยครับ เนี่ย ก็จะ run ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็นิ่งเส้นตรงหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปิดแล้วก็ใส่ซิลิโคนในส่วนของตัว วี แรม แล้วก็ค่อยมา test ดูอีกทีหนึ่งครับ ก็หลังจากรื้อมานะครับ ผมก็ใส่ไปไม่เยอะนะครับ ใส่ไปประมาณนี้นะครับ ก็คือใส่แทนตัวแผ่นซิลิโคนเลยนะครับ อันนี้อ่ามันหนานะครับ ลูกค้าใส่มาเองนะตัวนี้ก็ใส่มาเองนะ อ่า ทำให้ พอถอดมานะทำให้มันไม่ถึงนะครับ ตัวนี้คือถ้ามันถึงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะ ที่ว่าถ้าแผ่น sink กับระบายแผ่น sink กับตัวหลังชิปถึงมันจะเป็นเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมถอดเพราะผมใส่ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เลยถอดมาดูเพราะเพราะตัวนี้ผมจะมาเพิ่งผมผมเพิ่งใส่ทีหลังนะครับเห็นไหมใส่แค่นี้เองครับ ใส่แค่นี้แล้วก็ อ่าเดี๋ยวจะมาทำการ test ครับ